ผมนั่งอยู่ข้างล่างไหมผมนั่งอยู่โต๊ะไหมเขายืนใชี่ยมันก็กรชี้อย่างนี้ฮะมัาก็ชี้อ่ะหลายคนบอกชี้ชี้โต๊ะชี้เก้าอี้ชี้อะไรไปแต่ผมบอกว่าชี้หน้าผมแล้วกันอ่าเป็นว่าชี้มาที่ผมแล้วกันอะไรก็ชี้มาที่ผมอย่างนี้แล้วถามแล้วถามคําแรกเลยนะถามถามผมแบบนี้นะนับองค์ประชุมทําไมเนี่ยถามประมาณนี้นับองค์ประชุมทําไมนะผมก็อะไรของแกวะอ้าว ผมก็ไอผมกป็ประเภทว่ากลัวคนที่ไหนล่ะใช่ไหมไอผมก็ประเภทที่ว่าอ้าวอ้าวเลยอ้าวในใจเลยนะผมก็ลุกขึ้นแล้วผมก็ใส่สูตรนะผมก็ใส่กระดุมนะกัดกระดุมกัดกระดุมผมก็ลุกเลยนะเพื่อนสอสอ,อที่มากับเขาก็พูดทีเล่นทีจริงกันนะฮะพูดทีเล่นทีจริงก็บอกตัวโตจะเย็นเย่าถึงขนาด อย่าถึงขนาดลุกขึ้นใส่สูรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกผมไม่ได้อะไรนะผมกินข้าวไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมเลยพูดประมาณนี้นะครับผมบอกไปละผมกินข้าวไม่อร่อยไมยเ่เขาก็เลยถามว่าคุณรู้ไหมที่สภานเนี่ยเวลาสสก็ทํางานกันเขาทำยังไงเขาคุยกันหมดนะเขาจะทําอะไรต้องคุยกันก่อนสิไม่ใช่นึกอยากจะนับองค์ก็นับต้องคุยกันก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกแกว่า การที่ผมมาเป็นสอสก็เพราะว่าผมต้องการมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้แหละครับมาเปลี่ยนแปลงการที่มีอะไรก็เกีียเสียคุยกันรับหลังแบบนี้แล้วประชาชนก็ไม่รู้ว่าเราคุยกันมาตกลงกันรับหลังกันแบบนี้นะผมว่ามันไม่แฟร์กับพี่น้องประชาชนผมก็เลยทําไมผมต้องทําแบบที่พวกคุณเคยทํามาด้วยละ่ละดังนั้นผมจะมาเป็นสอสททำไมนะก็พูดแบบนี้นะเขาก็บอกว่า คุณทําตัวกันแบบนี้แหละคุณถึงจะทํางานกับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครเขาทํางานกับพวกคุณหรอกนะผมก็เลยบอกว่าเอา้าไม่ทําก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทําของเราแบบนี้ไม่เป็นไรเราก็เราก็ทํางานของเราไปแบบนี้จะไม่มีใครทํางานด้วยเพราะเรื่องแบบนี้ก็ให้มันรู้ไปก็ให้มันเข้าใจกันได้ว่าเพราะคุณไม่ทํางานกับผมเพราะเรื่องแบบนี้ก็แค่นั้นเองผมก็พูดประมาณนี้แล้วมันเป็นเอกสิทธิ์ของผมที่ผมจะนับองคนยูมนะ ถ้าคุณมาประชุมให้มันครบเข้าประชุมทุกครั้งเข้าประชุมครบทุกคนหรืออย่างน้อยก็ให้มันเกินกึ่งหนึ่งของห้าหคนก็ส5 0รอยห้าสิบเองทำไมทํากันไม่ได้นะครับผมก็ถามกันไปแบบนี้แกก็โมโหนะแกก็โกรธแกก็ขึ้นเสียงผมก็ขึ้นเสียงแกก็ขึ้นเสียงสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันผมเพื่อนแกก็ดึงแกไปแกก็ลงท้ายได้ว่าเธอนับได้ เธอฉันก็นับได้ฉันก็มีเอกสิของฉันเหมือนกันผมก็าไม่เป็นไรคุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็นับสิคุณก็นับสิผมไม่ได้ว่าอะไรก็นับสินะครับแค่พูดกันแค่นี้ผมก็ไม่ได้ถือสาแก่อะไรผมก็กลับมาผมก็มาผมก็ลืมไปเลยเรื่องนี้นะผมก็ลืมไปนะเอาพนดีครับผมก็ลืมไปเลยจนกระทั่งพอผมลืมไปแล้วเนี่ยถึงมีเรื่องนี่แหละเรื่องที่แกไปกับ สวนี่แหละผมก็คุ้นๆนะ้าเอ๊ะทำไมคุ้นหน้าจังเลยตอนแรกผมไม่รู้จักชื่อเขาด้วยนะผมไม่รู้จักชื่อเขานะคุ้นหน้าจังเลยเอ๊ะทำไมคุนะ้นคุหน้าผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าอ๋อคนนี้เองเหรอที่ที่เคยชี้หน้าผมถามว่าผมนับประชุมทําไมเนี่ยเนี่นี่ๆๆๆๆๆมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่คนเอาไปลงข่าวกันเพราะว่าผมเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อคนนี้เหรอนะจริงๆผมลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะผมไม่ได้ไปถือสาอะไร นะครับเนะี่ยแต่ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเรานะครับพี่น้องประชาชนตัดสินเรานะก็มีแค่นี้นะครับตามหลายคนอยากรู้เรื่องเหตุการณ์ในสภาในห้องอาหารสภาวันนั้นที่ผมมีวิวาทะกันก็แค่เรื่องแค่นี้แหละนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับ ก็เรื่องแก้เขาโกรธผมที่ผมนับประปชุมแค่นั้นแหละนะครับนะเพราะว่าเขาอาจจะโดนตําหนิหรือเปล่าผมไม่รู้จากพักเลยหรือว่าจากตัวประชาชนในพื้นที่เขาผมก็ไม่รู้นะครับแต่คุณก็ต้องยอมรับสิเพราะว่าคนนั้นสภามันล่มเพราะว่าวคุณพวกคุณไม่เข้าเองอะ่ะใช่ไหมล่ะมันก็มันก็ไม่ครบต่อให้ก้าวไกลยกมือให้ครบทั้ง200เอ่อทั้ง140คนมันก็ไม่ครบให้คุณอยู่ดีอะ่ะเพราะวันนั้นยังไงก็ไม่ครบนะครับเรารู้แล้วว่ามันไม่ครบนะครับ คือมันน้อยเกินไปมันน่าเกลียดอ่ะนะพี่น้องประชาชนดูถ่ายทอดสดอยู่ผมละอายใจนะมันน้อยไปนะห้าร้อยคนก็ขอแค่สองร้อยห้าสิบให้มันครบมา,มาไม่ได้ใช่ไหมละ่ะเขาขเขาไม่ได้ขอให้มาห้าร้อยนะเขาขอให้มาแค่สองร้อยห้าสิบนะนะมาไม่ได้เลยนะแค่แค่นั้นเองนะผมไม่เคยขาดประชุมนะ ไม่เคยขาดประชุมเลยนะัครั้งเดียวนะที่ประชุมมาผมไม่เคยลาด้วยไม่เคยขาดประชุมไม่เคยลาประชุมนะนั่งจนมืดค่ำปิดประชุมเกือบทุกวันนะนะฉะนั้นต้องบอกกันแบบนี้นะครับให้ที่รัฐมนตรีเข้าใจนะครับเราทำงานกันแบบนี้นะครับฉะนั้นใครจะไม่ชอบผมหาว่าผมเ,เป็นพวก ไม่ให้เกียรติไม่เคารพผู้ใหญ่ผู้น้อยเราคุยกันด้วยเรื่องเหตุและผลครับเราไม่มีคำว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยนะและผมเป็นประเภทที่ไม่เหมือนคนอื่นนะประเภทคุณยังมาชี้หน้าจิกจิกหัวผมอย่างนี้นะผิดคนแล้วและบอกเลยผิดคนนะครับแตนะคุณจะมาจิกหัวผมชีมช้หน้าผมเนี่ยคุณไปทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทํากับผมนะนะพี่น้องประชาชนเขตพระโขนงบางนาเนี่ย จะเอาหน้าไปไว้ไหนสอสอเคตัวเองโดนจิกหัวว่าอย่างเงี้ยหรือว่าโดนชี้หน้าสั่งเงี้ยไม่ได้ผมแบกศักดิ์ศรีคนบางนาพระโขนงไว้อยู่นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับวังว่าจะเข้าใจผมนะโอเคละนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญ,ญาตนะครับล,ล่ำลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้โตโต้โตปิยรัตน์จงเทพขออนุญาตล,ล่ำลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีนะครับ